พอลงยัง
เก่งนี่ พวกนี้ยังทำหน้าที่นะ ไหนตลาดอ้าวท่านผู้กำกับ จะอยู่หรือจะไม่อยู่เนี่ย
นะครับวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่ง จับกุมได้ที่ด่านตรวจบ้านพระนะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ที่ผ่านมานะครับ สำหรับผู้ที่มาให้เกียรติมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็ประกอบด้วย พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับ แม่ทัพภาคที่ 4 นะครับนายธีระอนันตเสรีวิทยานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ พลตำรวจโทกิตรัตน์เพชรพันธ์นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 นะครับพลตรีสันติสกุลตนาคนะครับผบ.พลร.5 นะครับพลตรีเสนีศรีหิรัญนะครับผบ.มทบ.44 นะครับ ผม พลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็นายพีระกาญจนพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 8 นะครับ รวมทั้ง ผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมนะครับแถลงข่าวนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะครับ ได้กรุณาให้ข้อมูลนะครับ แก่สื่อที่มา รับฟังการแถลงในวันนี้ครับเชิญครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชน ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8และเจ้าหน้าที่ ที่เคารพครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกวันหนึ่งที่ พวกเรา ได้มีการบูรณาการ การ ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปราม การลักลอบขนย้ายยาเสพติด โดยเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมานะครับ ด่านความมั่นคง บ้านพระจังหวัดชุมพรนะครับที่ เราทราบกันว่าเป็นด่านที่มีความเข้มแข็ง มีการบูรณาการ กำลังทุกฝ่ายนะครับ ทั้งตำรวจทั้งทหารปปส.และก็ฝ่ายปกครองนะครับ มีสถิติการจับกุมเกี่ยวกับการขนย้ายของขบวนการ เคลื่อนย้ายยาเสพติด จากทางตอนบนของประเทศลงไปสู่ตอนใต้นะครับ ซึ่งมีผลงานการจับกุม มากมายบ่อยครั้ง อย่างไรก็แล้วแต่ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่เรา ได้สืบสภาพ แล้วก็เฝ้าติดตาม แล้วก็ได้จับกุม ของกลางนะครับ ยาไอซ์จำนวน 498 กิโล ผู้ต้องหา 5 คน ยานพาหนะรถยนต์ อีก 4 คันนะครับ รวมทั้งเงินสดเงินในธนาคารนะครับที่เป็น ของกลางนะครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวท่านจะได้ ทราบจากผู้ปฏิบัติโดยตรงนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เรา ปฏิบัติ กันเป็นประจำเพื่อที่จะตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะท่าน นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมนะครับท่านได้ ให้แนวทางในเรื่องดังกล่าวอย่างชัดเจน ให้กองกำลังทุกภาคส่วนได้ร่วมกันในการติดตามปราบปราม ยาเสพติดเหล่านี้นะครับให้หมด ซึ่งเป็นทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับที่ เกี่ยวเนื่องไปถึงลูกหลานเขาเหล่านั้นนะครับ รวมทั้ง เป็นโทษมหันต์ นะครับต่อ ประชากรโลกซึ่งปลายทางพวกเราก็คงทราบนะครับว่าสิ่งเสพติดเหล่านี้เคลื่อนย้าย ไปยังแหล่งที่มีความต้องการสุดท้ายก็คือตกอยู่ที่ ผู้เสพนะครับ